สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ AUTOBOT Learning System อีกแล้วนะคะ จากการที่เราได้ลองเรียนรู้แอปพลิเคชันหน้าแรกไปแล้ว ทีนี้มันก็จะต้องมีหน้า 2 ถูกไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าโหมดต่างๆ เพิ่มเติมของเราจะมีอะไรบ้าง จากที่เคยพูดไปนะคะว่ามันจะมีปุ่มสีส้มที่เป็นจุด 3 จุดและเขียนว่ามากกว่า ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ปุ่มนั้นนะคะ จะเป็นการเลือกฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะ ทีนี้เราจะมาอธิบายนะคะว่าในฟังก์ชันเพิ่มเติมแต่ละอย่างเนี่ยเขาเป็นยังไงมีการทำงานอย่างไรบ้างนะคะ อันที่1นะคะจะเขียนว่าตารางการทำงาน ตัวตารางการทำงานนะคะจะเป็นการตั้งเวลาในการทำงานล่วงหน้า เราสามารถตั้งให้ทำซ้ำๆได้ แล้วก็เราสามารถเลือกระดับแรงดูดและระดับการปล่อยน้ำของแต่ละพื้นที่ของแต่ละช่วงเวลาที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าเราต้องการให้ทำความสะอาดที่พื้นที่บริเวณไหน ใครที่แบบมีบ้านใหญ่หน่อยหรือว่าพื้นที่กว้างหน่อยเขาอาจจะแบ่งออกเป็น3 section section ที่ 1 ให้ทำเวลาเช้า section ที่ 2 ให้ทำเวลาบ่าย section ที่ 3 อาจจะทำเวลาเย็น แต่ว่าระดับการดูดหรือว่าน้ำที่ปล่อยมาถูก็อาจจะไม่เท่ากันก็สามารถที่จะมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นฟังก์ชัน Remote Control ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนรีโมทเสมือนเลยก็คือ นอกจาก STORM 3 จะมีรีโมทแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะมาใช้รีโมทในแอปพลิเคชันได้ ฟังก์ชันการทำงานก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็คือจะมีการควบคุมทิศทางหุ่นยนต์ การ กดเพื่อให้หุ่นยนต์ออกไปทำงานแบบอัตโนมัติ แล้วก็การกดให้หุ่นยนต์กลับมาที่แท่นชาร์จ หรือว่าการทำงานเฉพาะจุดนะคะ ถัดไปจะเป็น ฟังก์ชันตรวจหาหุ่นยนต์ หลังจากที่เรากดเข้าฟังก์ชันนี้นะคะ เรากดยืนยันเพื่อให้หุ่นยนต์ส่งเสียงเพื่อหาตำแหน่งนะคะ ลองเล่นดูก็ได้ค่ะ ฟังก์ชันถัดไปนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนแผนที่ค่ะเราสามารถที่จะบันทึกแผนที่ห้อง แล้วก็เปลี่ยนแผนที่เมื่อเรามีการจัดห้องใหม่ หรือว่ามีการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ก็จะทำให้หุ่นยนต์ของเราทำงานได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ชนของสเปะสปะนะคะ โหมดถัดมานะคะจะเป็นโหมด boost เครื่องอัตโนมัตินะคะ ก็คืออันเนี้ยเราจะใช้กด allow เอาไว้หรือว่ากดให้มันแบบทำงานเอาไว้อะค่ะ เพื่อเมื่อหุ่นยนต์ของเราเกิดเดินขึ้นไปแล้วก็ติดพรมนะคะ หุ่นยนต์ก็จะสามารถ ปรับแรงดูดอัตโนมัติได้แล้วก็ไต่ขึ้นพรมได้นะคะ ถัดไปจะเป็นโหมดประวัติการทำความสะอาดค่ะ ก็ทุกครั้งของการทำความสะอาดเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะมีการบันทึกวันเวลาที่ทำความสะอาด แผนที่และระยะเวลาที่ใช้ในการทำความสะอาด สามารถที่จะดูได้เลยในโหมดนี้นะคะ ตัวโหมดนี้ค่ะก็ สามารถดูได้เป็นค่าเป็นตัวเลขเลยว่า ใช้เวลาทำงานกี่นาทีทำงานไปกี่ตารางเมตรนะคะ ก็ดูได้ยกตัวอย่างเป็นเช่นสไลด์หน้านี้เลย ถัดไปจะเป็นเสียงและระดับของเสียงค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนการปรับระดับความดังของเสียงแจ้งเตือนและภาษาที่จะใช้ในการพูด เช่น อาจจะต้องการใช้เป็นภาษาไทยที่มีความดังเสียงค่อนข้างมาก ก็สามารถที่จะปรับในนี้ได้เลย หรือใครคิดว่าเสียงของน้อง robot เรามันพูดดังเกินไป ก็อาจจะมาปรับให้มันเบาลงในนี้นะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นรูปแบบห้ามรบกวนค่ะ เราสามารถเลือกอันนี้เพื่อเริ่มกำหนดเวลาแล้วก็เวลาสิ้นสุดที่จะไม่ให้หุ่นยนต์มาทำงานเพื่อเป็นการรบกวนเรา บางคนอาจจะเอาหุ่นยนต์ไว้ในห้องนอนนะคะ ก็ใครที่นอน2ทุ่มก็อาจจะเป็นแบบ2ทุ่มถึง8โมงเช้าห้ามรบกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาตั้งดูนะคะ ถัดไปจะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองและการบำรุงรักษา ตรงนี้ค่ะก็คืออย่างเช่นตัวไส้กรอง แปรงปัดข้าง แปรงปัดหลัก ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่ายังใช้ได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ใช้มากี่ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาดูอายุการใช้งานของพวกวัสดุสิ้นเปลืองเหล่านี้ได้นะคะ หากทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะกดรีเซ็ตเพื่อทำการนับอายุการใช้งานใหม่ได้ค่ะ แล้วก็หมวดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ ตัวข้อมูลเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลของอุปกรณ์ค่ะ พวกแบบ serial number ก็สามารถที่จะมาดูในนี้ได้นะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าเกิดปัญหาอะไรในการใช้งานก็สามารถติดต่อเรามาได้ที่ Line @AutobotCare ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ